นั่นวันนี้นะคะเจ้าของร้าน คนนี้เจ้าของร้านค่ะ นำสิ่งนี้มาให้ Bake Me นะคะ วันนี้มีหลายตัวด้วย เปิดตัวเจ้าของร้านกันนิดนึงนะคะ
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ มาค่ะ เจ้าของร้านเซ็กซี่มากเลยนะคะ
อ่ะ
หุ่นดีด้วยนะคะ เจ้าของร้านเนี่ย
ทานขนมค่ะแต่ได้โปรตีนค่ะก็เลยนะเออขนมคลีนจริงค่ะ
เออ น่าอ่ะ ตัวนี้คืออะไรคะอ่ะอยากให้คุณจูนเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อตัวนี้เป็นมัทฉะลาวาเค้กค่ะตัวนี้คือจะมี2 layer เนอะแล้วก็ตัวเค้กเนี่ยก็คือทำมาจากเต้าหู้ใช้เต้าหู้แทนแป้งทุกชนิดแล้วก็ตัวมูสเนี่ยก็ทำมาจากเต้าหู้เหมือนกันใช้เต้าหู้แทนวิปครีมเหมือนกันทานคำเนี้ยโปรตีนเน้นๆ0% คาร์โบไฮเดรตเนี่ยโปรตีน100%คาร์โบไฮเดรต0%เลยค่ะ
อืม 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 อยากมีหุ่นดีๆต้องทานแบบนี้ เดี๋ยวขอชิมเลยนะคะมาค่ะ
ได้เลยค่ะ
ตัวนี้ตัวโปรดมาก อ่ะ นี่ให้ดู layer คำใหญ่ขนาดนี้เลยนะจูน
อืมเอาเลย
นี่
นี่มัทฉะลาวาเค้กค่ะ
เต็มเต็ม ยังอร่อยเหมือนเดิม
ได้กลิ่นเต้าหู้ไหมคะ
ก็คือถ้าอยากได้โปรตีนก็คือจัดไปนี้ไปเลยเต็มๆ ความหวานก็คือเป็นความหวานที่พอดีมาก มันอาจจะไม่ได้แบบไม่ถูกใจใครที่ชอบหวานมากๆ แต่เราชอบ
อ่าแต่ตัวนี้คือไม่มีน้ำตาลนมเนยโอ๊ตแอลมอนด์ด้วยไม่มีน้ำมันด้วยคืออย่างที่บอกโปรตีน100%คาร์โบไฮเดรต0%
อืมอืม อืม อืม จัดเลยค่ะ
อะไรคะคือตัวมัทฉะ
มันค่ะ
ลาวาเค้ก
จำชื่อดีนะ มัทฉะลาวาเค้กตัวนี้ค่ะ ทานแทนมื้ออาหารไปเลยเธอ จริงๆ เราได้โปรตีนไปเต็มๆอร่อยด้วย
โอ้โหโอเค